สำบายดีพี่น้อง สาวแตพามาหาหน่อไม้ เอ๊ะ โอ้ย หนาม โอ้ย หนามหวาย ตัดมันถิ่มเฮ็ดหยังลุง ทางออกเบิดเลย โอ้ แหน่งหน่อไม้มันยาวขนาดนี้เอ็ก เจ้าบ้องมันบะ
ฝนตกมันสิออกว่ะ
โอ้ ตัดมันออก
มีน้ำอยู่นะ ใส่เชือกสายนะ
นี่ นี่ นี่
เสียง พันนะครับ
เบิ่งหน่อเอ็กคือก่อนนะ มีอยู่หน่อมัน หน่อโผล่ขึ้น นี่
กินแล้ว เอาไปยาวขนาดนั้นนี่
เอ็ก
ต้องไปบ้องมันเนาะ
บ้องบ่แก่วะ แบบนี้จะดีกว่า
โอ้ย
เลือดไปแต่หัว
พับลงให้นี่ฮะ บ่มันยาวแล้วปะเอ็ก
เออ ก็หักมาแล้ว
แล้วก็ลด เพราะว่ามันต้องเอาบ้องอย่างเดียว
เอา
นะ แบบนี้คือถือแบบนี้
กินได้
นี่มาไหมน้องเอ้ย อ้าว หน่อหวายงามแท้นะ เมื่อกี้นี่ก็เหยียบหนามหวายแล้วเมื่อก่อน ที่ห้องตายเสียงหลงเลย คือหญ้าหลายแท้ลุง อู้ รอบหนึ่งอย่างคือหญ้าเป็นดอกหมดเลย เราจะไปกรีดยางติลุง เมื่อคืนไปตัดบ่ มีสวนลุง สวนยางลุง ขอในกล้วยยางสักก้อนหนึ่ง เอาเมื่ออ้อยไฟเลยเนาะ เวลาจูไฟมันบ่ลุก
ยางยังบ่ออก อันนี้มันขอ
อยู่ขอเลยเนาะ ขอไป ขอไปยังดอก ขอไปจุดไฟก่อยเนาะเฮ้ย เมื่อก่อนน่ะเก็บเอาขี้มันเขาทากทากทากออกกัน อ้อยไฟดีเด้อนะ อันนี้ก็สวนยางเพื่อนเด้อค่ะ สวนยางเพื่อน มีสวนยางสวนมะกล้วย สวนมังคุดมังคุดทุเรียนปนกัน น้ำก็หลายปานนั้นว่าตัดหญ้าตัดหญ้าโอ้ยตาลุงนี่เนาะ ภูเขาพี่น้อง เขาใหญ่ หนองหง ทะลุมาป่ามังคุดได้แบบนี้ อย่างเพิ่นกี แถวนี้ค่อยเก็บมังคุดแถวไปแถวมัน แถวริมบ่ค่อยดกมังคุด สิเมื่อล่ะพี่น้องไปเมื่อปอกหน่อไม้ด้วยกันนะคะ ตามมาเด้อจ้า มีสละนั่นเลยพี่น้องเอ้ย ว้ากำลังออกเนาะ แล้วปลูก4 ปีนึงนะพี่น้องสละนี่ ตัวผู้บ่มีมันคือสิติด ดอกมันบานเนาะเอาตัวผู้มาถูจะดอกแล้วพี่น้อง เราปลูกตัวผู้นะ พี่น้อง มาปอกหน่อไม้กันบัดนี้หามาเลย เนี่ยหน่อไม้ส่งไผ่เด้อพี่น้องเด้อ แนงหน่อไม้สังไฟมีแต่สังไฟสังไฟ
มันโบไปคนละหมู่นะ มันอยู่แต่ในเล้าหมาเข้าเล้าหมดนะสองเล้าเลยนะ มันยำแบบส้มเลย มันบ่มาบ่หนุ่มเหม็น เอ้าอย่างนั้น
โทรศัพท์นะ <laughs> ได้บ่ายสามยอดโอ้ยตาเอ๋นี่
เดี๋ยวเพื่อนดูไม่ตู้เย็นด้วย ไม่ได้เอาเสื้อมาบอกว่า เสื้อลูกปูเนาะ
เดี๋ยวมาเลย ลืม สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
นี่ไหนเวน
เด้อมาเด้อ กินข้าวบ้านลุงเต๋ลุงสวน
นี่กินนี่ละวะ
บ้านสวนบ้านสวน
เอาลงพร้อม เอาลงพร้อมกี่เดียวแล้ว
ตำนี่ ตำมาปุ้นพี่น้องเลย เอาละตัวเอง
กับถึงเด่นเด่นหน่อยแจ๊
บุญหลาย
จ้าตอนแรกมันคือแซ่เลย
บุญหลายยังไง
เราไปจ่ายเบิร์ดฮะ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปปรุงใหม่
หมดกระใช้ช่วงนี้
ปลาแรดปลาแรดแต่ป้าเอ้ยมันบ่มี มันบ่มีส้ม
จักไป รับติดตาม
แล้วแต่จัง
วันที่19มีกฐินนะ
บ้านเอ็ดแบบนี้
อาจจะก็เป็นของ
ดูมันเป็นพันบ่อ
นรงค์อึดอย่าง
ก็บุญดีเลย
นี่ไงวัดนี่นะ วัดภูเขา
มีคนแล้วมีคนเลย
ขึ้นไปจิบคนจะล่มนะ
ใครจะภาพ เขาไม่เขาครอบครัวป่ะ
หืม
ก็ถึง
กินที่อื่นกินจ้ำขี แล้วเขามีโรงทานมีอะไรเงี้ย
มีไหมโรงทานแล้วเขาก็ไปหาเงิน
ทานอยู่เดิม
ฟังก็ล้างข้างนอกมา
เก็บโรงทานเนาะ
ข้างนอกป่ะ
ลงทานเขา
แล้วอยู่เติ้งเลย
ลงทานเขาเรื่องของเรา
ตัวนอกร่มนะนะ
หมอเอว่าคนขึ้นไปหลายถล่มไปแล้ว
ไม่ ไม่
ก้อนหินก้อนบางใหญ่
ไม่ถล่มหรอก
ขึ้นเขา ได้หาสปอนเซอร์เนาะเฮาก็ได้เนาะหาสปอนเซอร์มาเลี้ยง เดี๋ยวคุยกับพี่สาวใหญ่กัน
เราว่า คือเอาว่า
3 นาทีแล้ว
อืม
เอาไปเลี้ยงน้ำเหมือนกันเฮ็ดไปจากคนละ500เลี้ยงน้ำ เป็น
คือน้ำกวดเลย
คลิปนี้ลาไปคิวน้องไปก่อนเด้อเจอเด้อเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายลุงแจ๊กกดให้เนี่ย กดกลางดำรถ